ทุกท่านก็ตอนนี้กี่ท่านเอ่ยพร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วก็ช่วยกดแปดกดเก้าหัวใจรัวๆมอบเป็นกำลังใจแด่ท่านด้วยนะครับ ก็ <coughs> ขออภัย เอ่อขอส่งมอบไมค์แด่โค้ชอ้วนวลีศรีพิมายเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ เอ็ม ซี นะคะคุณบรรเจิดนะคะแล้วก็อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีอ่านักธุรกิจ Jeunesse ทุกท่านเลยนะคะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวนะคะขอ share screen แป๊บหนึ่งค่ะก็ยินดีมากเลยค่ะวันนี้ที่ได้เข้ามา อ่าแบ่งปันนะคะ ในเรื่องราวดีๆกับอ่า เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะในห้องนี้นะคะผู้รักการเรียนรู้เพิ่งเลิกจากงานนะคะ เอ่อวัน Happy Valentine ค่ะทุกท่านเลยนะคะคนที่มีความรักนะคะไม่ใช่แค่รักคู่หนุ่มสาวคนรักนะคะแม้แต่เอ่อรักครอบครัวนะคะรักรักเอ่อคนรอบข้างรักเพื่อนฝูงนะคะรักลูกๆนะคะหรือแม้กระทั่งสุดท้ายแล้วเราต้องรักตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปมอบความรักให้ใครนะคะ แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือชื่ออ้วนนะคะวลีศรีพิมายค่ะ อาชีพรับราชการค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนอยู่ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาค่ะอายุปัจจุบันก็ย่างเข้าปีที่ห้าสิบหกค่ะ ก็ห้าสิบห้าปีเต็มนะคะรับราชการมาก็สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ เอ่อก็เป็นค่อนข้างเป็นเอ่อสวยสมวัยค่ะสวสวยสมวัยนะคะแล้วก็เอ่อ จะบอกว่า เราไม่ยอมแก่แน่นอนนะคะตรงนี้ลักษณะงานของอ้วนนะคะก็เอ่อ คือกลุ่มนโยบายและแผนก็คือตอนนี้รับผิดชอบเป็นผู้อำนวยการกลุ่มนี้ก็คือเราทำเรื่องของการวางแผนนะคะแผนยุทธศาสตร์การทำงานวางแผนเนี่ยเราจะต้อง เอ่อของงบประมาณตั้งแผนงานโครงการหรือเอ่อเขียนยุทธศาสตร์นะคะการจัดการศึกษาในจังหวัดนะคะซึ่งเป็นเอ่อเป็นอะไรที่ เครียด นะคะตรวจโรงเรียนนะเขียนยุทธศาสตร์นะคะของงบประมาณเครียดเลยทีเดียวนะคะลักษณะนี้เอ่อ พอพอเราทำงานเครียดแบบนี้ เราเลือกไม่ได้เพราะว่าเราเรามาเริ่มต้นที่เป็นงานประจำแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราทำซ้ำๆเดิมๆทุกวันเนี่ยมันเกิดความกดดัน ในเรื่องของกรอบระยะเวลาในเรื่องของกรอบงานนะคะงานก็ทำให้เราแก่ก่อนวัยด้วยในเรื่องของภาวะที่ว่าต้องดูแลลูกนะคะต้องดูแลงานนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วทำไมอยู่ดีๆนะคะอ้วนเอ่ออ้วนรับราชการนะคะถึง เข้ามาอยู่นะคะใน ในธุรกิจ Jeunesse นะคะ ก็จะบอกเลยว่าแรกเริ่มเดิมทีนะคะอ้วนได้รู้จักกับ Jeunesse เมื่อตอนนั้นปี ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะคะ สิบปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือด้วยความประทับใจสินค้านี่แหละค่ะ ก็คือว่า ประทับใจมากเลยก็คือแบบมีมีผู้แนะนำมาแนะนำให้รู้จักชุดลูมิเนสนะคะ ชุดชุดพื้นฐานชุดหน้าเด็กนี่แหละค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ช่วยซื้อนะคะ เอ่อ เราช่วยซื้อช่วยซื้อไปงั้นแหละ แต่ตอนนั้นก็คือว่า เอ่อด้วยด้วยที่เราจะช่วยทั้งคนมาหาเราด้วย คนที่มาแนะนำให้เรารู้จัก Jeunesse ด้วย แล้วก็ตอนนั้นก็คือสามีเสียใหม่ๆ แล้วก็พี่น้องก็ช่วยดูแลเราอะไรประมาณนี้ เราก็เลยจะตอบแทนเขา เพราะว่าเขาเขาเอ่อมาแนะนำก็บอกว่าเนี่ยนะเอ่อเป็นตอนนั้นที่ชุดเบเอ่อไม่ใช่ชุดชุด ambassador เลยค่ะ คุณใช้ไปเนี่ยเอ่อ เหมือนว่าจะอยู่ใน sapphire เนี่ยตอนนั้นเราประเมินว่าเอ่อทำสามารถคุณชะลอการทำคุณยังไม่ทำมันก็ยังไม่เกิดผลอะไรเนี่ยก็คืออยู่ในตำแหน่ง sapphire ได้หกเดือน ตอนนั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก เพียงแต่ว่าเออเราจะช่วยซื้อ พอช่วยซื้อเราก็แบ่งให้พี่ให้น้องไป แต่พอเราได้ใช้สินค้าไปสองสัปดาห์ค่ะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลง เพราะว่าผิวหน้าเราอ่ะดูดีขึ้น นะคะ ตอนนั้นเราเอ่อเราคลอดลูกมาเนี่ย ผิวหน้าเราก็ยังไม่ดีแบบเขาบอกว่าพอคลอดลูกแล้วเดี๋ยวหน้าผิวหน้าเราก็จะกลับคืนสภาพเดิมแต่มันไม่กลับแล้วค่ะ ผิวหน้าเรามันมันผิวหย่อนคล้อย มีฝ้ารูขุมขนกว้าง โอ้ยแบบเยอะแยะมากมายเป็นนางฟ้าน่ะก็ว่าได้ แต่พอได้มารู้จัก Jeunesse ใช้เพียงแค่สองสัปดาห์มีคนมาทัก เราก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอเราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันเป็นอะไร แต่ด้วยความที่ว่าหน้าผิวหน้าเราดูดีขึ้น มีคนมาทัก เราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไง เราจะได้ใช้สินค้านี้ ต่อเนื่อง เราไม่อยากควักกระเป๋าเอง ตอนนั้นไม่เคยทำธุรกิจประเภทนี้มาก่อนเลยบอกตามตรงเลยนะคะ ปรากฏว่าก็เอ่อ เอ่อคุณโทนี่กับคุณคุณเก๋อะค่ะ ก็บอกว่าก็ลองชวนเพื่อนดู เราก็เลยลองชวน ตอนนั้นพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย รู้แต่ว่ามันใช้ดีนะ วันนั้นสามโมงเย็น นะคะ ก็ได้ชวนคุณโทนี่ไปไปแนะนำให้ที่ทำงาน แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยมันดีมันประทับใจพูดแค่นี้แหละ หนึ่งชั่วโมง ปิด ambassador ได้สองแอม มีเงินเข้ากระเป๋าประมาณหมื่นกว่าบาทอุ้ยดีใจมาก บอกเลยว่าเฮ้ยทำงานมานะคะ ทั้งเดือนน่ะ รับเงินเดือนเหลือไม่ถึงสองหมื่นตอนนั้นน่ะ แล้วบอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยทำงานไม่ถึงชั่วโมงอะนะ ได้เงินเกือบหมื่นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทโอ้ยดีใจเฮ้ยฉันจะได้สินค้าใช้ฟรีตอนนั้นคิดแบบนั้นเลยค่ะว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะ เราจะมีรายได้เข้ามาอย่างน้อย เรารายได้จากการที่เราไปแนะนำเพื่อนใช้เนี่ย เราจะเอามาซื้อสินค้าใช้ ใช้ต่อไปประมาณนี้นะ จากแรกๆที่เราทำก็ค่อยๆทำไปนะคะ ใช้ เอ่อ เพิ่มเงินไปครึ่งนึง ต่อจากนั้นก็ใช้ฟรี ต่อไปก็มีเงินอีกกระเป๋านึง ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำแบบที่เขาแนะนำให้ทำอะไรเราก็ลองทำตามก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ แบบนี้เลยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วพอ พอเรื่องของ ของผิวหน้าเราดี เราก็เริ่มมาเข้าคอร์สเรื่อง เรื่องการดูแลสุขภาพตอนนั้นเราก็หุ่นก็เป็นแบบนี้ เรามันก็เลยมาเปิดใจว่าใช้สินค้าค่ะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชอบกับ Jeunesse ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงที่เราจะใช้สินค้าฟรีแบบนั้นเลย ข้าราชการงานประจำไม่ได้มีเวลานะคะ แต่ว่าอยากใช้สินค้าฟรี ชอบใน product นะ เคยซื้อสินค้าอย่างอื่นมาใช้ก็ไม่เห็นผลนะคะ ทำยังไงเราจะได้ใช้ฟรี ก็ เอ่อ พอใช้เสร็จแล้วก็ไปบอกเพื่อนให้มาใช้แล้วก็แนะนำเขานะคะ ทำยัง เขาทำแบบนี้อะค่ะ นะคะ แล้วก็ เอ่อ เข้ามาเรียนรู้ ก็เป็น เป็น เอ่อ ข้าราชการสูงวัยนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบห้า ก็ใกล้เกษียณนะคะ เมื่อก่อนก็คือว่าเราก็ไม่มีเวลาต้องดูแล ดูแลลูกด้วย แล้วก็ด้วยความที่เป็น single mom แต่เราต้องการดูแลสุขภาพ ฉันห้ามตาย ตายไม่ได้ ฉันต้องดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดูแลสุขภาพให้ฉันดีนะ ดูแลตัวเองดี แล้วก็ตัวเองบุคลิกภาพดีสวยขึ้น ก็นอกไม่มีอะไรจะเทียบได้ก็คือ Jeunesse เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาหลังเลิกงานนะคะ เรียนรู้ เมื่อก่อนยังไม่ได้มีออนไลน์แบบนี้ เมื่อก่อนมี เอ่อ ออฟฟิศที่โคราชนะคะ ก็ทุกวันพุธ เอ่อ เราก็เข้าไปหลังเลิกงาน เราก็เข้าไปเรียนรู้ เรียนรู้เสร็จแล้วก็เราก็ไปดูใครมาทักหน้าเรา เราก็แนะนำเขาประมาณนี้ค่ะ แค่นั้นเองนะคะ เอ่อ ทำงานกับ กับงานประจำ ทำร่วมกับงานประจำ แล้วก็แนะนำไป ก็มีรายได้เข้ามา แล้วก็ซื้อใช้ แล้วก็มีบริษัทก็มีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็มีให้เราเรียนรู้นะคะ เอ่อ ตอนเย็นก็ไปเข้าออฟฟิศที่ ที่โคราช ตอนนั้นที่ออฟฟิศโคราชมี แล้วก็ เอ่อ ไปคีย์สมัครให้ลูกค้า แล้วเอาของไปส่งลูกค้านะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ จะบอกให้ว่า เอ่อ มันมีเรื่องของการทำออนไลน์นะ อ้วนก็อยู่กับสินค้า เอ่อ เอ่อ สินค้าใช้ดีนะคะ เราก็โพสต์สินค้าว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับเรานะคะ แล้วก็เราก็ เอ่ ลงลงสื่อด้วย ตอนนั้นยังไม่รู้จักเรื่องของการโฆษณาโซเชียลไม่ไม่รู้เรื่องของการเอ่อทำ เฟซบุ๊ก ไม่อะไรเลยค่ะ มาเรียนรู้กับ Jeunesse ผู้หญิงวัยเอ่อวัยเกษียณใกล้จะวัยเกษียณเนี่ยค่ะก็ได้เรียนรู้กับ Jeunesse ซึมซับเข้าไปโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยมันผ่านมาสิบปี มันผ่านมาสิบปีจริงๆค่ะ ตอนนั้นปีห้าสี่ห้าห้านะคะ เอ่อเขามีเรื่องของการเรียนรู้ตรงไหน ขอให้ตัวเองเข้าไปอยู่ถ้าเราไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ในกลุ่มของเรื่องของเอ่อสังคมในเรื่องของการเรียนกับกับ Jeunesse งานฟังก์ชันของ Jeunesse แล้วก็แม้กระทั่งวันนี้ค่ะ มันคือการเรียนรู้ของเราเหมือนกัน คิดว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย เราจะมีรายได้ไหม เราจะมีเงินเข้ามาอีกกระเป๋าหนึ่งไหม แล้วสุขภาพเราจะดี แล้วเราจะไปพูดแนะนำต่อให้คนอื่นฟังได้ยังไง ก็นี่แหละค่ะ เรามาเรียนรู้ ใครก็มาพูดให้เราฟัง เราก็เอาไปพูดต่อ ไปเอ่อวันหนึ่งวันสองวันสาม แล้วก็พูดไป มันก็คือเป็นประสบการณ์ของเรานะคะ ก็อยู่กับสินค้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกเลยว่ามันสามารถทำให้เราตัวเราเองอะค่ะ เปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะ อยู่ในเรื่องของการเรียนนะคะ เรื่องของการแนะนำ แม้แต่ขั้นงานพื้นฐาน นวดหน้าอ้วนก็ทำค่ะ จะบอกว่าเอ่ออ้วนทำนวดหน้าหลังเลิกงานนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าเราอยากไปเจอลูกค้าเนี่ย เมื่อก่อนเป็นการงานออน ไม่ใช่มีงานออนไลน์นะคะ เอ่อ งาน on ground นะคะ มีลูกค้า มีเหมือนว่า เอ่อ วี ไอ พี เขาสนใจแล้วก็ไป ก็พูดเรื่องสินค้าไปนวดไปอะไรทำหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ทำ test สินค้าก็ test ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเราใช้ตัวนี้ แล้วก็เอ่อแนะนำเขาว่าตัวนี้ดีนะเหมาะนะ คืออ้วนน่ะสมัครมาจาก Ambassador มันเห็นความคุ้มค่านะคะ จากสินค้าจริงๆในชุดแอม อ้วนก็เลยช่วงแรกๆเนี่ย อ้วนปิดมาจะ Ambassador นะคะ เอ่อ เกือบสิบแอมนะตอนนั้นน่ะนะคะ มี basic แค่ แค่สอง basic รายได้เดือนแรกของอ้วนนะ จะบอกว่าตอนนั้น เอ่อ หลายหมื่นทีเดียว ตอนนั้นประมาณ อ่า หกหรือเจ็ดหมื่น เราเห็นว่า เฮ้ย รายได้จาก จาก เอ่อ การทำ Jeunesse เนี่ย เอ่อ มัน มันเยอะมาก แล้วมันสามารถทำร่วมกับงานประจำของเราได้ อ้วนพัฒนาได้พัฒนาตัวเองกับ Jeunesse จริงๆค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีคนมาสอนเหมือนในห้องนี้เลย ทุก ที่ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้ค่ะว่า เอ่อ ไปโพสต์ใน เอ่อ เฟซบุ๊ก ยังไงนะคะ หน้า หน้าเราก็คือหน้าร้าน นะคะ มีส่วนน้อยมากที่จะยิงโฆษณา ยิงโฆษณาเพิ่งมาทำเป็นช่วงหลัง แต่นอกนั้นก็ไปตรงไหนก็หอบหิ้วแบบสินค้าไป เอ่อ ไป เอ่อ นั่งร้านกาแฟก็ถือซองกาแฟไปนะคะ เอ่อ เจอเพื่อนเราก็หยิบ เอ่อ ซองกาแฟให้เพื่อนไปชิม เพื่อนชอบก็สั่ง ใคร เอ่อ ใคร เอ่อ มาทักหน้าเรา เราก็เอาตอนนั้นก็มีแค่เซรั่ม test หน้า ก็ test ข้างเดียวนะคะ แล้วก็ปิดสมัครแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็อยู่ อยู่ในเรื่องของ เอ่อ การทำธุรกิจ การมาฟังคนที่มีผลลัพธ์ แล้วเราก็ไปลงมือทำ เรียนรู้ลงมือทำ แค่นั้นเอง ใน Facebook ใน ไลน์ ใน Instagram ในเพจ ก็เรียนรู้มาจากตรงนี้เลยค่ะ มาจาก Jeunesse นะคะ แล้วก็สามารถสร้างธุรกิจ มีธุรกิจอีกหนึ่งกระเป๋าให้เรา อันนี้จะเป็น เอ่อ รูปที่ เอ่อ ตอน ตอนอ้วนใช้ Jeunesse ใหม่ๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ แล้วก็โพสต์นะคะ เขาบอกให้เราโพสต์นะคะ เราก็โพสต์ โพสต์เสร็จมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง จน เอ่อ Jeunesse ที่ South South Pacific นะคะ เขาก็เอาไป รูปออกไปนะคะ เอา เอาไปแบบไปเผยแพร่ แต่ Jeunesse เอาไปเผยแพร่อ้วนไม่ว่าอะไร ถึงขั้นมี เอ่อ สินค้าตัวอื่น เอารูปอ้วนอะไปทำ before after รูป before after ใน Facebook ของเราเนี่ย แต่ไปใส่สินค้าเขา ถึงขั้นนั้นเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องตามไป เอ่อ ไปบอกว่าคุณต้องเอาออกนะ เพราะว่าเราเป็น เอ่อ ทำธุรกิจเหมือนกัน ฉันไม่อยาก หมายความว่าไม่อยากโกหกลูกค้า นะคะ ว่าเราใช้ Jeunesse จริงๆอะ แต่คุณเป็นสินค้าอย่างอื่นน่ะ ประมาณนี้ ถึงขั้นแบบนั้นเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเรานะคะ ที่ ที่อ้วนได้ ได้กับ Jeunesse ประทับใจ รัก Jeunesse เข้าเส้นเลือด ประมาณนี้ ในฐานะที่แบบเป็นข้าราชการ ไม่มีเวลาค่ะ แต่ในขณะที่ไม่มีเวลาเราก็จัดเวลานะคะ ถ้าเราไม่เรียนรู้มันคือธุรกิจของเราน่ะ แล้วเราจะรู้ไหม เราจะไปพูดให้คนอื่นเขาฟังไหม แรกๆเนี่ย จะบอกเลยว่าอ้วนอ่ะไม่ฟังเพลงเลยนะคะ อ้วนเปิด เอ่อ อ้วนเปิด เอ่อ หมายถึงว่าเมื่อก่อนมันเป็นแผ่นซีดี อยากรู้ว่า เอ่อ นวัตกรรมสเต็มเซลล์เนี่ยมันทำมาจากอะไร เออ มันไม่ใช่เป็นสเต็มเซลล์แล้วก็เราก็เอามาทาหน้าไม่ใช่ มันคือ growth factor มันคืออาหารผิวนะ มากกว่า สองร้อย กว่าชนิด ซึ่งอยู่ในลูมิเนสนะคะ แล้วมันก็ลงไปซ่อมและสร้างถึงผิวชั้นลึกเรา มันทำให้ผิวหน้าของเราเต่งตึง สวยย้อนวัย ซึ่งมันเป็นนัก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 นวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ อันนี้แหละมันก็คือ mindset ของเราที่ว่าเราจะต้องไปพูดให้คนที่เขามารู้จักกับเราอ่ะ ได้ ได้รู้ว่าสินค้าของเราเป็นแบบนี้ ถ้าสัมผัสกับ Jeunesse ไม่มีทางที่จะปฏิเสธ เอ่อ นอกจากว่าเขาไม่มีเงิน แต่วันนั้นถ้าเขาไม่มีเงิน วันที่เขาพร้อมเขาก็นึกถึงเรา แค่นั้นเองนะคะ ใช้นะคะแล้วก็แชร์แล้วก็ชวนเขามา ใช้สินค้ากับเราแล้วก็ช่วยให้เขาทำเป็นเหมือนเรานะคะจนเกิดผลลัพธ์เดือนแรกเนี่ยอ้วนรับรายได้ เจ็ดหมื่น กว่าบาท โอ้ยดีใจมากเลยที่บ้านบอกว่า แกทำได้เดือนละ สามพัน ฉันถือว่าแกเก่งแล้ว ที่บ้านไม่เชื่อเลยนะก็เอาบัญชีเงินเงินในบัญชีที่ว่าบริษัทโอนให้อะค่ะให้เขาดู นะตอนนั้นก็พอนั้นมาที่บ้านก็เข้าใจเพราะตอนนั้นคือคือว่าเอ่อสามีเสียใหม่ๆแล้วเราต้องดูแลลูกที่บ้านเขาก็ไม่อยากให้เราที่ว่าเราจะเอ่อซึมเศร้าเราจะเศร้าเขาก็ปล่อยให้เราไปแล้วก็ได้ สิ่งที่เราได้รับ จากเจอนี้นี่มันคุ้มค่ามากเลยข้าราชการนะคะซึ่งไม่เคยเห็นโลกทัศน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศเคยไปค่ะ เอ อี ซี ไปลาวไปกัมพูชานะคะเนี่ยค่ะสองประเทศนี้เพื่อนบ้านเรา ของข้าราชการที่ไปแล้วกว่าจะได้ไปก็ทะเลาะกันนะคะไปก็ไปนอนกับเบียดกระเสียดนะเป็นทัวร์เอ่อเป็นการท่องเที่ยวที่นั่งในรถทัวร์ที่คนเยอะๆนะคะแบบประมาณแบบนั้นแต่ไม่เคยได้สัมผัสท่องเที่ยวต่างประเทศมาได้สัมผัสกับ ต่างประเทศกับ Jeunesse ครั้งแรกเลยที่ไปงานเอ็กซ์โปที่เอ่อฮ่องกง แล้วก็ติดใจคือตอนเดินที่สนามบินไปฮ่องกงโอ้โหแบบยิ้มแบบ โอ้แบบยิ้มมากเลยได้ทำพาสปอร์ตนะคะไปครั้งแรกนะคะแต่เหงื่อแตกแบบแบบมือร้อนอะไรประมาณนี้แต่เราภูมิใจที่ว่าเฮ้ยเราก็เก่งเหมือนกันนะเราได้มาท่องเที่ยวต่างประเทศได้ไปฮ่องกงนี่สองหรือสามครั้งได้ไปสิงคโปร์สองครั้งได้ไปดูไบดูไบเป็นประเทศที่ร้อนมาก ไม่อยากไปไม่อยากไปแต่มันติดทริปมันต้องไปพอไปถึงติดใจมากเลยพอไปพูดให้ใครฟังว่า ไป Jeunesse กับเออได้ไปดูไบกับ Jeunesse เขาบอกโอ้โหสุดยอดดูไบนี่เป็นประเทศที่ เอ่อที่ที่สวยงามนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่ค่าใช้จ่ายถ้าถ้าไม่ไม่ไม่ดีจริงเนี่ยก็ไม่ได้ไปประมาณนี้ค่ะแล้วก็เราได้ไปงาน Star Gala อันนี้ครั้งล่าสุดเลย Star Gala นะคะเอ่อที่ที่เราได้ไปจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า เอ่อ Star Gala เมื่อก่อนก็จะมีเอ่อเป็นชุดสีฟ้าด้วยนะคะเอ่อจะบอกจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นรุ่นเก่าๆคือขนาดไหนที่ว่าเอ่อเป็นงานเอ่อ Sapphire Night ที่เป็นชุดสีฟ้านี่ดรนาธานเออนะดรนาธานนี่ตอนนั้นก็ท่านยังไม่มีภารกิจที่ยุ่งเหยิงอะไรเท่าไหร่ท่านก็ยังมา Star Gala ได้นั่งถ่ายรูปกับท่านด้วยนะคะอุ้ยดูเด็กมากเลยนะคะชุดสีฟ้ายังมีอยู่นะคะอันนี้สมัยแรกๆนะคะและอันนี้ครั้งล่าสุดที่เราไปกันนะคะโอ้ย Sapphire Night เป็นการเปลี่ยนแปลงข้าราชการที่ว่าจะต้องแบบอยู่หรูนะคะไป drink ไวน์ชั่วโมงละแสนอะไรประมาณนี้โอ้แบบมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเอ่อไลฟ์สไตล์ของเรากับ Jeunesse จริงๆสิ่งที่เราได้รับนะคะท่องเที่ยวนะได้ดูไบไปดูไบนะคะเอ่อ คุณสกอตก็มาต้อนรับนะคะแล้วก็ไปตึกที่สูงที่สุดด้วยของดูไบนะคะประมาณนี้ไป ล่องเรือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะไปสองรอบเลยล่องเรือเนี่ยนะคะก็ค่าตั๋วหนึ่งก็เป็นแสนนะคะก็ได้รับ การดูแลจาก Jeunesse นะคะไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นนี่ ได้ มีลูกไปด้วยนะคะประทับใจมากเลยไปเกาหลีนะคะสุดยอดนะคะนี่ไปอเมริกานะคะไปอเมริกาก็ไปสำนักงานใหญ่ของ ของ Jeunesse ไปมาแล้วไปเห็นห้องที่เขาเราตอบตอบโต้เราอะค่ะก็จะมีเป็นห้องเป็นห้องเป็นแต่ละประเทศเลยนะคะไปมาแล้วที่อเมริกานะคะได้ทริปท่องเที่ยวไปนะคะก็ก็ภูมิใจมากเลยที่ได้เอ่อได้รับการดูแลนะคะจากจากเอ่อ จากทาง Jeunesse นะคะสิ่งที่เราได้รับและที่สำคัญมีรายได้มาอีกกระเป๋านึงนะคะก็คือว่าข้าราชการนะคะเอ่อ เราอะ เงินเดือนอะมันมีมันมีแต่ตัวเลขนะคะตอนนี้อะ ภาระหนี้สินอะไรอะประมาณนี้มันก็มีเยอะแต่เราก็มีรายได้มีธุรกิจที่มีอยู่กับ Jeunesse และเป็นธุรกิจที่เป็น global ด้วยจะบอกว่าเป็นธุรกิจ global นะเราสามารถสร้างธุรกิจของเราได้ทั่วโลกนะตอนนี้ยิ่งมีเรื่องของการทำออนไลน์ยิ่งสบายค่ะนะอ้วนสบายมากเลยเมื่อก่อนเรายังยัง on ground นะคะไปหาลูกค้าขับรถไปอะไรประมาณนี้ถ้าลูกค้า ไม่ตกไม่ตกลงกับเราเราก็โอ้เสียค่าน้ำมันฟรีแต่ตอนนี้เรามีวิธีการมีระบบรองรับเราอะค่ะนะดีมากเลยกลับมาถึงบ้านนี้ก็มาเรียนรู้ในห้องแบบนี้เราก็นั่งพูดไม่ต้องออกไปไหนนะคะได้อยู่บ้านกับลูกดูแลลูกประมาณนี้นะคะแล้วสิ่งที่เราได้รับมีเงินแล้วเราได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือว่ามีผิวหน้านะคะย้อนวัยนะคะเอ่อตอนนี้ห้าสิบห้าปีเต็ม
ปัด ปัด
นะคะประมาณนี้เลยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงสุขภาพดีขึ้นนะคะนี่ ดีเลยค่ะ จากเป็นคนแบบพุงโลก้นปอดนะคะอายุเนี่ยเอ่อ แก่มาก แต่ตอนนี้เราสวยย้อนวัยนะคะตื่นเช้าตื่นเช้ามา ก็อายุห้าสิบห้าเลยตอนเมื่อก่อนเนี่ยทำไมเราไม่อายุมาห้าสิบห้าเลยนะประมาณนี้เออประมาณนี้จริงๆนะอยากจะบอกเลยว่า มันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะมีเอ่อเอ่อมีรายได้เพิ่มขึ้นมีธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจซึ่ง เราไม่มีเงินทุนเลยลงทุนเพียงครั้งเดียวเองจริงๆนะคะสี่สี่ห้าหกหกตอนนั้นนะคะแล้วก็ทำปัจจุบันนี้รับรายได้มามากกว่าห้าล้านบาทนะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะเพียงแค่ เรานะคะชอบในสินค้าแล้วก็เรียนรู้นะคะแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ แชร์เข้าไปในตอนนี้มีโลกเอ่อออนไลน์มีโซเชียลนะคะก็อยู่กับสินค้ามันเป็นความจริงที่เราจะนำไปบอกต่อคนอื่นแล้วก็ก็ชวนเขามาใช้สินค้ากับเราแล้วก็ช่วยเขาทำให้เหมือนเรามันก็เกิดรายได้แค่นั้นเองนะคะอ้วนจะบอกว่าทำอ้วนทำแค่นี้เองทำร่วมกับการงานประจำนะคะประมาณนี้นะคะอยากจะบอกทุกท่านเลยนะคะว่าสิ่งที่อ้วนได้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆวันนี้จะบอกว่าเอ่อเราเนี่ยรู้ว่าธุรกิจเนี่ยทุกวันนี้มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแต่ธุรกิจที่มันสามารถตอบโจทย์เราแล้วมันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วมันก็สามารถทำให้เราสุขภาพดียิ่งขึ้นแล้วเราก็สามารถทำได้ทั่วโลกแล้วจะบอกว่าเป็นธุรกิจที่เป็น global ลงทุนครั้งเดียวไม่ต้องลงทุนอะไรอีกเลยนะคะเอ่อตั้งแต่เอ่อปีห้าสี่ห้าห้าอ้วนลงทุนสี่สี่ห้าหกหกครั้งเดียวแต่อ้วนสามารถสร้างรายได้สร้างธุรกิจมีแฟรนไชส์นะคะเอ่อมากกว่าสิบประเทศนะมีลูกค้าประจำมากกว่ายี่สิบคนนะก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะมีเงินในกระเป๋าจะบอกว่าอย่ารอให้เจอวิกฤตแล้วจึงเห็นโอกาสนะคะเรามารักสุขภาพแล้วก็มาสร้างรายได้กับ Jeunesse กันค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการแบ่งปันในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็พบกันที่ความสำเร็จค่ะขอส่งไมค์ให้พี่บรรเจิดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยอดเยี่ยมมากเลยครับโค้ชอ้วนครับครับขอบคุณมากครับ Rising Star โค้ชอ้วนวลีศรีพิมายนะฮะกดแปดจุดเก้าหัวใจรัวๆมอบแด่ท่านด้วยครับก็ท่านก็ทิ้งท้ายไว้อย่ารอวิกฤตนะไม่ต้องรอวิกฤตนะฮะจึงจะเห็นโอกาสตอนนี้โอกาสเปิดแล้วนะฮะจึงไม่ก็เข้ามาหาโอกาสนะฮะคือท่านก็จะได้ท่านเป็นข้าราชการแล้วท่านก็ได้อาชีพที่สองซึ่งสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆแล้วก็มีทีมงานอยู่หลายประเทศเลยนะครับต่อไปก็จะเป็น guest speaker นะฮะท่านเคยทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกับครอบครัวฮะก็เป็นเอเย่นต์ศูนย์เช่า วี ซี ดี นะฮะสิบเก้าจังหวัดในภาคอีสานเลยฮะเป็นเวลาถึงเจ็ดปีครับแล้วก็ผันตัวเองมาทำธุรกิจจากการมองเห็นโอกาสเช่นกันก็คือธุรกิจสปานะฮะที่จังหวัดอุดรธานีครับผมแล้วก็มาร่วมกับธุรกิจ Jeunesse จากการมองเห็นโอกาสโอกาสดีๆของธุรกิจเครือข่ายทางธุรกิจใช้อะไร Jeunesse เนี่ยใช้เวลาระยะเวลาแค่สามเดือนนะขึ้นตำแหน่ง Sapphire Executive เลยครับโหเร็วมากนะฮะก็ท่านมีผลงานรับโบนัสชุด